อาจจะใช้เฮอร์แบร์ตี้ใช้วันเดอร์และแนวรับอย่างเอเวอร์ตันนะครับหาครับคอร์เนอร์เล่นสั้น ไหลคืนกลับมาบอลที่ทศวรรษกดลูกนี้ เข้าศอกครับเอาครับมาตั้งกันที่เฮอร์แบร์ตี้ตัดกลับมาวานเดอร์ซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบสกิดล้มในกรอบผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ อ้าวแล้วไปลื่นครับแต่ลุกขึ้นเร็วครับเฮอร์แบร์ตี้โอ้โหดูความสามารถเฉพาะตัวแกครับแล้วกลายไปได้เปรียบเลยครับตอนนี้ เปิดยาวไปลูกนี้ปกเกล้าเดาะเข้ากลางมาโดนมงสกัดทิ้งโดยสถาพรบอลสองธิติพันธ์ธิติพันธ์เปิดด้วยซ้ายยังติดครับเป็นทางด้านรักพงษ์เอ้าสกัดไม่ดีไหลขึ้นมาแล้วซ้ายแปรลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับ ซ้ายของ Heberty Fernandes ครับบอลชนเสาเข้าครับขึ้นนำแล้วครับทางแบงค็อกยูไนเต็ด
ดูเหมือนจะไม่เข้านะครับแต่ว่าไปชนเสาเข้าครับดูครับจังหวะเคลียร์กันไม่ขาดครับสุดท้ายวันเดอร์ไหลกลับมาแล้ว บอลมัน ยิงออกมาเนี่ยลูกมันค่อนข้างเบานะครับ ดูครับเคลียร์จังหวะแรกของรักพลครับ บอลยังอยู่หน้าประตูแล้วก็มาเข้าทางของวันเดอร์คืนกลับมาไปที่ยิง บอลมันเบาๆแต่ว่ายังดีพอที่จะเสียบมุมก็
มาเนลทอมบี้นะครับผู้เซนเตอร์ขึ้นไปด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีมามูดครับตัวใหญ่ๆคนหนึ่งเปิดลูกนี้โอ้ขึ้นมองไม่โดนบอลคุกคลิกสุดท้ายโอ้โหจิ้มที่เข้าไปก่อนครับออเก้ บาลอสไทลี่ไหลขึ้นมาสถาพรเบิ้ลไม่แม่นอีกครับอ้าวบอลติดน้ำแล้วยกสวยมากครับเฮอร์บาตี้ไปแล้วครับเฮอร์บาตี้ เฮอร์บาตี้นะครับจะเปิดด้วยเท้าซ้ายครับ บอลโค้งเข้าหาปากประตูนะครับ ก็ต้องเน้นลูกตั้งเตะกันมากขึ้นหน่อยครับในช่วงครึ่งหลังครับโดทุ่มมาบอลไม่ถึงวันเดอร์ครับ คาร์ลอสทาเดลี่อ้าวลูกนี้โดนเตะครับเพอร์เบตี้ผู้สินไม่ว่าไรผู้สินเปิดโด่งมาครับไปวัดกันปอกกล้าเปิดเร็วตรงกลางไม่มีตัวครับแม่เป็นฮอเก้มงทิ้งอ่ะเป็นทางด้านของรักพงศ์ครับเอาลุยมาอีกทีนึงเอาเข้าซ้ายซ้ายเฮเบอร์ตี้ซัดลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ ลุงรัฐลุงรัฐพลิกมาสวยครับเฮเบอร์ตี้ซ้ายจริงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เนี่ยครับต้องแบบนี้ครับไม่ต้องไปลงไปเลี้ยงครับได้ปุ๊บตั้งป้อมเลย
ก็เดินช้านิดนึงครับ คืออย่างที่เรียนไปว่าดูจะเจ็บเล็กน้อยด้วยเหมือนกันครับตอนโดนสกัดก่อนหน้านี้นะครับ